กิจกรรมการพัฒนาเทคโนโลยีเกษตรอุตสาหกรรมอัจฉริยะภายใต้โครงการส่งเสริมเกษตรอุตสาหกรรมครบวงจรประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ ห้า กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม วัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาศักยภาพและเพิ่มขีดความสามารถในการผลิต และแปรรูปให้แก่วิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม SME หรือผู้ประกอบการ OTOP ภาคอุตสาหกรรมเกษตร ด้วยเทคโนโลยีเกษตรอุตสาหกรรมอัจฉริยะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายเกรียงไกรนาคสวัสดิ์นะครับ เป็นผู้ประกอบการ เจ้าของกิจการภูพานเครื่องดื่มนะครับ ผลิตเป็นใช้วัตถุดิบคือผลหมากเม่า เป็นน้ำหมากเม่าพร้อมดื่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ห้า กระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ ที่นำโครงการดีๆมาสู่ กิจการ การแปรรูปน้ำผลไม้ ที่ว่าเป็นน้ำ หมักเม่านะคือมีสองผลิตภัณฑ์ คือน้ำหมักเม่าชนิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ผสมน้ำและน้ำตาล กับ ผลิตภัณฑ์น้ำหมักเม่าพร้อมดื่มนี่สูตรนี้ผสมน้ำและน้ำตาลนะฮะ ก็กรรมวิธีก็คือได้ผลหมักเม่ามา แล้วก็มาบีบมาปั่น แล้วก็มาต้ม มาบีบเอาน้ำออก เอามาผสมแล้วก็ไปบรรจุ นะฮะ เราทำใช้แรงงานคนเป็นหลักนะเครื่องไม้เครื่องมือก็ยังไม่ทันสมัย อย่างเช่น การบีบเอาน้ำเอาแยกน้ำแยกกากออกก็ต้องใช้มือโยกนะฮะ คือต้องใช้แรงงานคน ทีนี้ ได้คุยกับทาง วิทยากรที่มาแนะนำโครงการก็บอกว่าเออ มีโครงการจาก อุตสาหกรรมภาคที่ห้าจะมาสนับสนุนส่งเสริมให้กิจการเนี่ยทันสมัยขึ้น ก็เข้ากับทางโรงงานพอดี คือเราก็อยากได้เครื่องไม้เครื่องมือที่เป็นเครื่องจักร อย่างเช่น ถ้าได้เครื่องที่เป็นไฮดรอลิก ในการบีบแยกน้ำแยกกากเนี่ยก็จะทำให้การทำงานของเราเนี่ยรวดเร็วขึ้น ลดคอส ลดต้นทุนได้ เพิ่มปริมาณเพิ่มประสิทธิภาพได้นะฮะ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสำรวจ วิเคราะห์ปัญหาและความต้องการของสถานประกอบการกันนะครับ เพื่อ กำหนดเป็นแนวทางในการพัฒนา และนำเทคโนโลยีเกษตรอุตสาหกรรมอัจฉริยะไปใช้นะครับ โดยสถานประกอบการที่เราเข้าไปในวันนี้ก็คือภูพานเครื่องดื่ม ภูพานเครื่องดื่มผลิตและจำหน่ายผลหมักเม่าแปรรูปนะครับ โดยมีผลิตภัณฑ์หลัก สาม ตัวก็คือ น้ำเม่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้ำเม่าพร้อมดื่ม และไวน์เม่านะครับ จากสภาพปัจจุบันของขั้นตอนการผลิตนะครับ รอบเวลาการผลิตของ แต่ละขั้นตอนนะครับ ยังใช้เวลา นานในการผลิตอยู่ เนื่องจากว่าใช้แรงงานคนเป็นหลักนะครับ ขั้นตอนเกือบร้อยละเก้าสิบเป็นพนักงาน นะครับ ส่งผลต่อต้นทุนการผลิต และประสิทธิภาพการผลิตโดยรวมนะครับ โดยเฉพาะขั้นตอน ที่เป็นปัญหาก็คือขั้นตอนการบีบอัด ตัวนี้ เป็นการบีบเอาน้ำหมักเม่า ออกจาก ผลหมักเม่านะครับ ตัวนี้เราใช้ระบบไฮดรอลิกแบบมือโยก ในการเปิดเครื่อง นำหมักเม่าลงไปแล้วใช้มือโยก ซึ่งไม่ได้โยกแค่ครั้งเดียวโยกเป็น กว่าสิบครั้งกว่าตัวระบบไฮดรอลิกจะเลื่อนและบีบอัด เมื่อบีบอัดเสร็จ ก็ต้องโยกเพื่อที่จะดึงตัวไฮดรอลิกลง แล้วนำกากที่เหลืออยู่ในหม้อออกก่อนที่จะทำ หมักเม่าในล็อตถัดไปนะครับ ลักษณะการทำงานเช่นนี้จะค่อนข้างช้าทำให้ประสิทธิภาพการผลิตต่ำนะครับ ส่งผลต่อการกำหนดเป้าหมายการผลิตด้วย นะครับ แนวทางการพัฒนาแล้วก็นำเทคโนโลยี ไปประยุกต์ใช้เนี่ยเราจะแก้ปัญหาจุดนี้ด้วยเครื่องไฮดรอลิกแบบอัตโนมัติ โดยการ ใช้งานแบบกดปุ่มนะครับ สั่งงานปุ๊บไฮดรอลิกก็จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเองอัตโนมัติ ไม่ต้องใช้วิธีการโยกซ้ำๆโยกซ้ำๆนะครับ ข้อดีหรือประโยชน์นะครับ จะช่วยให้การทำงานสะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น นะครับ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ให้แก่สถานประกอบการ ขอบคุณครับ